พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนะเป็นร้าน Cookie Land Shop นะครับรับเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับช่อง RPG Mobile Club by Tw อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง กิจกัปตันนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็มีการเปิดเผยโฉมหน้านักเตะกันมาแล้วนะครับนะเนื่องจากเมื่อคืนได้มีการสปอยนะครับของ EA Sport FC Mobile นะครับนะ ก็ในส่วนของเรื่องการสปอยนะครับเดี๋ยวผมจะเอา รูปมาให้พี่ๆน้องได้ดูเป็นคร่าวๆก็แล้วกันนะเรื่องสปอยอันนี้ผมไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่นะครับผมนะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่ๆน้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับนะเป้าหมายของช่องเรานะครับตอนนี้ก็จะเป็น 5,000 Subscribe นะใครที่อยากให้ผมกลับมาแจกของรางวัลกันอีกนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม โอเคกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของกิจกรรมกิจไรวอลนะครับนะระยะเวลาเหลืออีก8วันนะครับนะ ใกล้จะหมดระยะเวลาแล้วนะครับผมมาที่หน้าตรงนี้กันเลยนะครับ มีพี่ๆน้องหลายท่านนะครับก็คงจะได้รับเมานินี่กันไปแล้วนะครับนะ แต้มของเมานินี่นะครับแต้มแดงก็จะหาได้จากการแลกเปลี่ยนนะครับประจำวันนะครับนะแลกเปลี่ยนแต้มโทเค็นประจำวันนะครับใครที่มีตัวไหลเยอะๆก็สามารถแลกได้นะส่วนใครที่ไม่มีตัวไหลก็ต้องซื้อนะครับนะก็ต้อง เปลืองเงินนะ เสียดายเงิน M ในทีมด้วยนะครับนะ ก็หลักๆเลยนะครับผมได้รับมอนินี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวไหนไปเปลี่ยนนะเพราะว่าผมมีมอนินี่ตำแหน่ง CB อยู่แล้วนะครับ ก็เลยยังอยู่ในทีมยังเน่าอยู่ในทีมอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่า เพราะว่ามานินี่มันขายไม่ออกนะครับเพราะว่ามันเป็นเม็ดน้ำเงินคนขายก็เยอะนะครับขายค่อนข้างยากนะครับผมนะ วิธีการหาแต้มนะครับตอนนี้ก็ทำยังไงถึงจะได้ซานิตินะครับผม แต้มของซานิติมันจะได้จากภารกิจประจำวันนะครับนะได้จากภารกิจประจำวันไม่สามารถหาแต้มได้จากตรงอื่นนะเปิดแพ็คก็ไม่ได้นะยกเว้นจะได้แต้มโทเค็นของ มอนินี่นะครับผม ทำยังไงถึงจะได้นะครับเราก็มีอย่างเดียวก็คือการแลกเปลี่ยนหรือการเปิดแพ็คนะคือได้แต้มของมอนินี่มาคุณก็เอามาแลกเปลี่ยนเลยครับผมเอามาแลกเปลี่ยนเป็นแต้มของ ซานิตินะครับอันนี้ใช้แต้ม ไม่พอ ก็เดี๋ยวเราจะบวกไปเลยนะครับ พอดีก็ได้เป็นโทเค็นน้ำเงิน25โทเค็นนะครับ เราก็ต้องทำแบบนี้เรื่อยๆทุกวัน ก็คาดการณ์ว่าน่าจะ ถึงแหละนะ อ่ะเนี่ย ได้อีกอ่ะตอนนี้ก็เกือบแล้ว ก็ขาดอีกยังขาดอีกนะครับ ก็ระยะเวลาเหลืออีก 8 วันคาดการณ์ว่าน่าจะได้นะ ผมว่าได้นะครับนะได้ทั้งซาเนติแล้วก็มาลดินี่นะครับมาลดินี่เราได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะ โอเคนะครับผมในส่วนของหน้ากิจกรรมหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าสุดท้ายเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูกันแล้วกันขึ้นรูปให้ดูนะครับนะในส่วนของหน้ากิจกรรมหน้าสุดท้ายก็จะเป็นแมตช์นะครับนะให้เราเลือกระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์นะครับนะ ก็คล้ายๆกัน เหมือนหน้าแมนยูกับ แมนซิตี้นะครับนะคล้ายกันเลยนะครับผม ก็มีให้เราเก็บแต้มโทเค็นนะครับเอาไว้ไปเดินแต้มนะครับรับของรางวัลในหน้าสุดท้ายนะครับก็ มีแจกดูเด็กเหมือนเดิมนะ ของรางวัลคล้ายๆกันนะครับในส่วนของหน้าสุดท้ายเลย นะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็นะครับในส่วนของกิจกรรม จะมีนักเตะเข้ามานะครับ ของกิจไรวัลนะครับนะกิจไรวัลนะครับจะมีนักเตะรู้สึกว่าจะมีอีริกคันโตนาด้วยนะครับนะ OVR 92 อันนี้ก็ต้องไปติดตามกันดูอีกทีนะครับว่าจะ เป็นยังไงแต่ผมคิดว่าน่าใช้นะครับนะอีริกคันโตนาเป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดแน่นอนครับเพราะว่า มันครบเครื่องนะครับโมงก็ดีนะครับสำหรับสายเปิดโมงนะอีริกคันโตนาผมว่าผมแนะนำเลยนะครับนะแนะนำเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับในส่วนของหน้ากิจกรรมที่เขา spoil ออกมาเมื่อคืนนะครับผมก็ได้ทำการ เอารูปภาพมาแล้วก็มาเอามาทำคลิปให้กับพี่ๆน้องได้รับชมครับก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นส่วนของในหน้านักเตะนะครับก็นำทัพโดยโยฮันคัพนะแล้วก็สตอยคอฟ เดลเปียโรนะครับแล้วก็ปูโยนะครับนะแล้วก็ลอยควีนนะครับลอยควีนแล้วก็ ลามแล้วก็มีอาเบดี้เปเล่นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ นักเตะที่ยังค้าแข้งอยู่ก็จะเป็น ฟานไดนะครับแล้วก็เป็น ลามอสนะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะก็ รอติดตามกันดูอีกทีนะครับในร้านค้าว่าราคานักเตะจะ แรงขนาดไหนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจไลวอลนะครับผมนะก็มีโอเดกานะครับมาในร่าง CM นะครับผม อ่ะนี่ในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับนะ ก็จะมี part เสริมมานะเป็นรอยคลีนนะครับนะ ใครที่สนใจเติม part ก็อย่าลืมนะครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับผม ตัวใน part ก็จะเป็นรอยคลีนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสุ่มของรางวัลนะครับโดยใช้แต้มกัปตันนะครับนะในการสุ่มนะครับนะก็มีมัสเคลโนด้วยนะครับผม ก็รอดูกิจกรรมกันอีกทีนะครับอันนี้ก็เอามาให้พี่ๆน้องๆดูกันคร่าวๆกันแล้วกันนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เป็นแมตช์นะครับแมตช์ต่างๆนะครับ ก็จะมีแต้มมีเพชรนะครับ มีของรางวัล เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เรา เล่นนะครับผม กิจนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับนะ แล้วก็มีนักเตะแจกฟรีอ่ะค่อนข้างที่จะโอเคด้วยนะครับผม รอติดตามชมกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินแต้มนะครับนะ เดินแต้มเดินสายนะครับผม ใน เดินแต้มเดินสายนี้ก็จะมีดูเด็กแล้วก็มัสเคโรโนอยู่ในเส้นนี้ด้วยนะครับผม ก็ ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นมัสเคโรโนก่อนนะครับ รอติดตามดูกันอีกทีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแมตช์คล้ายๆภารกิจประจำวันเลยนะครับนะให้เราเล่น ก็จะเป็นในส่วนของแต้มพาร์ทแล้วก็แต้ม กัปตันนะ ประมาณนี้เลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับในหน้าภารกิจนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ท้ายและท้ายสุดนะครับก็จะเป็นค่าพลังของโยฮันครับนะใครที่รออยู่ก็ รอจัดได้เลยนะครับ OVR 95 ครับร่าง ST ผมบอกเลยว่าตัวนี้จบแน่นอนนะครับสำหรับโยฮันครับผม ผมก็ชอบอยู่เหมือนกันนะครับนะภาคที่แล้วก็บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับสำหรับโยฮันครับนะครับ ค่าพลังบอกเลยว่าโอ้โหสุดตีนมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะก็เป็นเพียงเอามาให้พี่ๆน้องได้รับชมกันดูคร่าวๆนะครับผมนะใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ ก็อย่าลืมนะฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับ ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับพี่ๆน้องท่านใดที่กำลังหาร้านเติมเกม FC Mobile นะครับผมนะ สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ